ต่อไปครับเล่นที่เผลอครับผมกดเลย900ไป ขอหนึ่งตัว มา เอ้ย เอ้ยมาแล้วบุพลุแตกพลุแตกเอ้ย อุ้ยมาแล้วจบเลยจบเลย เสื้อแดง มาแล้ว สวัสดีมิตรรักนักเตะกันทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Blitz Error ครับผม ก็วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ การตามล่านะครับ Big Time Mohamed Salah นะครับผม ก็ หลังจากที่ได้ปล่อย แพ็คนะครับมา3แพ็คแล้วนะครับผมก็จะมีแพ็คของ วิกเตอร์โอซิเมนนะครับแล้วก็ แพ็คของเดมไบเล่นะครับผมและล่าสุดครับผม Mohamed Salah Big Time นะครับเป็น English League Season Base นั่นเองนะครับผมก็ ในตัวเกมนะครับจะมีกล่องสุ่มฟรี4กล่องนะครับตอนนี้ก็แจกไปแล้ว2กล่องนะครับ ก็แสดงว่า จะเหลือ กล่องฟรีอีก2กล่องนะครับไม่รู้ว่าจะมาเป็นร่างBig Time หรือว่าร่าง Epic นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ แล้ววันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาตามล่านะครับ Mohamed Salah กันนะครับผมเป็นร่างที่ทุกคนอยากได้นะครับผมก็ตอนนี้ เกมค่อนข้างจะ เดือดระอุเลยนะครับผมก็ตามล่า Salah กันนะครับผมเหมือนเช่นเคยนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตของช่องด้วยมือคุณเองนะครับ1ไลค์1การแชร์1การติดตามนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเราไปสุ่มกันเลยนะครับผม let's go เราไปลุยกันเลยนะครับกับงบประมาณ 1,000 ทองแรกนะครับผมก็ในช่วงนี้ก็ค่อนข้างฝืดเลยนะครับทุกคน แพ็คออกมาบ่อยๆนะครับผมก็ขอเริ่มต้นนะครับที่แพ็ค POTS แล้วกันนะครับผม ฮะ100 ทองนี้จะได้ตัวไหนครับ เนี่ย เป็นการ์ดออกมาใหม่นะครับ POTS นะครับก็เป็นผู้เล่นที่มีผลงานโดดเด่นตลอดซีซั่นนะครับจะแตกต่างจากการ์ดเขียวก็ตรงที่การ์ดเขียวจะเป็น Player of the Week นั่นเองนะ ไปครับผม900 ทองแรกนะครับกับการสุ่ม Mohamed Salah Big Time ขอหนึ่งตัวนะครับพี่โค ในกลุ่มก็เห็นคนโพสต์เยอะเลยนะครับว่าสุ่มกล่องฟรีได้1ทีแตกนะครับขอแสดงความยินดีบวกความอิจฉาด้วยนะครับผม แต่ผมไม่ได้ครับผมก็เลยต้องมาสุ่มตัวนี้ ขอฟรี Big Time Mohamed Salah มา แตกเลยบึ้มบึ้มโอ้โห ยังไม่มาครับทุกคน เฮ้ยเฮ้ยมีแสงเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย โอ้โห ยังไม่มาครับผมโอ้ย ได้เป็นวิสก้าวิส ใครวะเนี่ย <laughs> โอ้โห CF วิซ่า แหมแล้วก็ให้มาทั้ง2ตัวเลยโอ้โหโคตรดีใจ ให้ไฮไลท์มา2ตัวเลยนะ ทำไมไม่ให้ข้างบนมา2ตัวแล้วเป็น Showtime 2ตัว โอ้โหใกล้แล้วครับทุกคน อ่ะยังไม่หมดแค่นี้นะครับผมงบประมาณวันนี้5,000 ทองบวกครับ ไม่ได้เติมคราวเดียวนะทุกคนแบบชั่งใจอยู่ครับเพราะว่างบประมาณกะว่าจะ ใช้ไม่เกิน1,000นะครับผม อันนี้น่าจะจบที่1,500ครับผมสูงสุดครับก็ถ้าไม่ได้ก็ไม่ไปต่อนะ ก็ต้องไป อดทนทำงานเก็บเงินก่อนนะครับทุกคนในช่วงนี้ฮะ เดี๋ยวขอดู ค่าพลัง overall นะครับ overall อยู่ที่98ครับทุกคน เรามาดูกันครับโอ้ค่าพลังไส้ในค่อนข้างสวยนะ น่าจะเอาไปใช้เล่นอยู่โอ้ speed 99 acceleration 99 เออดีอยู่ดีอยู่ เอาละครับเดี๋ยวเราไปตามล่ากันต่อครับทุกคนขออนุญาตไปเติมก่อนฮะ สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับเราต้องลุยกันต่อครับแต่ตอนนี้ก็งบประมาณสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน มาม่าทั้งเดือนครับรอบนี้โอ้โห ไปลุยกันต่อครับ 2,200 ทองนะครับผมก็วันนี้ 5,000 ทองบวกครับผม เหมือนเดิมครับเดี๋ยวเราต้องล่อซื้อก่อนนะครับทุกคน100ทองก่อนไปทีละ100นะทุกคนแล้วค่อยๆไป900ทอง นะกดหลอกล่อครับนี่ครับผมสไลด์ปืดลุดปืดนะ <laughs> เผาเงินเล่นครับผมโอ้โห ทำไม Salah ถึงได้ยากจังบางคนกดทีเดียวแตกเนี่ยกล่องฟรีได้โอ้โหเขาขิงกันใหญ่ในกลุ่มนะครับผมมา บึ้ม รอบนี้ต้องมาแหละมา โอ้โห เกลือครับผม ไตผมจะวายแล้วนะทุกคนโอ้โห ยังไม่ใช่ครับผม มา โยกครับโยกไป เอาเป็นแพ็คไหนดีเอาเลย กลับมาก่อน โอเคโอซิเมนไหม เอาไหนดี เอาไหนดีเอาอันนี้ก็แล้วกันนะฮะ100ทอง มาจะได้ตัวไหน100ทอง มาดูกันครับว่าจะได้ตัวไหน แพ็ค POTS ครับผมได้เป็น RMF ครับ แพ็คนี้ก็ค่อนข้างมีคนให้ความสนใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็น Player of the Season เลยนะครับผมเป็นนักเตะที่มีผลงานยอดเยี่ยมมาตลอดการแข่งนะครับผม นะ ต่อไปสู่ตีลังกาครับกับ900ทองครับผมนะแล้วก็ cancel 2ครั้งครับ และ ขอ Mohamed Salah Big Time English League Season Best มาบึ้มบึ้มโอ้โห เจ็บปวดรวดร้าว โอ้โห4ดาว ขอบคุณครับ โอ้โหแล้ว standard ล้วนโอ้โห ออ standard โอ้โห ใจดำจังเลย มา ขอแพ็คนี้แล้วกัน อาจจะทีเดียวได้วิกเตอร์โอซิเมนก็ได้ นะ ดวงเรามาขนาดนี้เราต้องสู้กันต่อครับ100ทอง มา บึ้ม บึ้มโอซิเมนวิกเตอร์ โอ้โห3ดาว โอ้โหไม่ไหวครับไม่ไหว ตอนนี้เหลือพันทองสุดท้ายแล้วครับเพื่อนๆรู้สึกมีลางสังหรณ์ยังไงไม่รู้ครับ เอารอบนี้900ทองครับมา เอากดผิดครับ <laughs> ผิดสูตรผิดสูตรเอาไหมเอาไหม100ทองก่อน มา บึ้ม บึ้ม โอ้ยมีแสงอยู่สีเขียวเปลี่ยนสีไป รุ่นเปลี่ยนสี มันต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์แน่นอน โอ้โห โอ้โหอย่างรั่วเลยทุกคน แบ็กอีกแล้วครับทุกคน ไม่ไหวครับ มาความหวังสุดท้ายครับผม900ทองนี้ ของ ID นี้ครับผม ID สุลต่านนะ ขอ Mohamed Salah big time เถอะพี่โค สูตรนี้ ต้องมาแน่ เป็นกำลังใจให้หน่อยครับผม โอ้โหหมดงบแล้วนะทุกคนถ้าใครใจดีก็ส่งงบให้ผมหน่อยนะครับ ตอนนี้ช่องขาดงบอย่างสูงเลยครับทุกคน ใครที่ดูมาอยู่จนถึงตรงนี้นะครับต้องขอบคุณอีกครั้งแล้วกันนะครับผมที่ดูคลิปนะครับจนถึงตรงนี้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ กับช่อง Blitz Error ด้วยนะครับผมเอาละครับ900ทองครั้งสุดท้ายนะครับผมกับสูตรตีลังกา5ตลบ6ตลบบุ้มนะรอบนี้ขอเป็น Mohamed Salah แล้วกันนะครับผม หวังว่าพี่โคจะใจดีนะครับผม900ทองนี้ ขอเป็น Mohamed Salah big time English League Season Best บึ้ม โอ้โหมีสีเขียว มา ลุ้นเปลี่ยนสีครับลุ้นเปลี่ยนสี โอ้โหลึกแล้วครับทุกคนมันลึกกว่านี้ก็ไม่ไหวแล้วครับ โอ้โห ยังไม่มาอีกครับทุกคน5,000ทองบวกโอ้ยวอล์กสตินชื่ออะไรนะ อ่านถูกหรือเปล่า What kinds is it What time is it <laughs> โอ้ยรั่วเลยผม สรุปว่ายังไม่มาครับทุกคน ไม่มาเลยครับโอ้โห Mohamed Salah โอ้โห โอ้โห ยอมใจพี่โคจริงๆนะ กลับมาลุยกันต่อครับกับ 2,200 ทองนะครับผม รอบนี้ฮะมาลุยกันต่อครับกับ Big Time Mohamed Salah ขอย่อยก่อนนะครับ100ทองครับผม ย่อยเกลือก่อนนะครับเฮ้ย โอ้โหสีนี้ตกใจทุกทีเลยนะทุกคน ได้3ดาว yes K โอ้โหต่อไปครับเล่นที่เผลอครับผมกดเลย900ไป ขอหนึ่งตัว มา เอ้ย เอ้ยมาแล้วพลุแตกพลุแตกเอ้ย อุ้ยมาแล้วจบเลยจบเลย เสื้อแดง มาแล้ว Salah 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 อ้าวเฮ้ยเบอร์38เอ้า ไม่ใช่ได้ไงเนี่ยโหพลุแตกอลังการขนาดนี้ไม่มี Salah ได้ไงพี่คุณหลอกผมนี่พี่โคโอ้โห ใครเห็นเขาก็บอกว่าได้ครับผมใช่ไหมทุกคน ใครเห็นใครก็ว่าได้แน่นอนนะครับผมโอ้โห <laughs> ยอมใจเลยนะครับผมโอ้โหนึกว่าจะ ทำไม Salah ไม่มาโอ้โหแล้วพลุแตกอลังการขนาดนี้ ได้เป็น DMF ครับทุกคน โห โหท้อเลย เอามาลุยกันต่อครับ เอายังเหลืออยู่ครับ เนี่ยครับผมเนี่ย Mohamed Salah อยู่โอ้โห เกือบแล้วครับเนี่ย ตอนนี้เหลือ105ตัวในตู้ครับผมขออนุญาต มา สุ่มแพ็คอื่นก่อนแล้วกันครับเผื่อจะแตกครับทีเดียวแตกอ่ะ เอาละมาล้างเกลือกันก่อนนะทุกคน ไป ขอโอซิเมนนะรอบนี้ เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> เดมเบเล่โอ้โหผม หลอนเลยครับทุกคน มา แตกบึ้มบึ้มโอ้โห <laughs> 3ดาว กดรอซื้อไปก่อนครับผม <laughs> ไม่รู้ว่าใครล่อใครครับพี่โคหรือผมล่อพี่โคไม่รู้นะอ่ะแพ็คนี้ครับผม จะได้ตัวไหนครับ บึ้ม อุ้ยของดีของดี เอ้ยเอ้ยใช้ได้อยู่คุ้มอยู่ตัวเนี้ย ต้องงี้ดิ แล้วมาแพ็คหลักมา เอานี้ครับผม100ทอง บึ้ม แตก โอ้โหยังไม่มาครับ เอาละนาทีระทึกมาแล้วครับผม900ทองครับผม รอบนี้ ต้องมี ขอแก้ตัวใหม่มา จบเลย Mohamed Salah สูตีลังกา อ่ะตีลังกา2ทีแล้วก็ cancel 2รอบ แล้วก็ อัญเชิญ Mohamed Salah big time ขอ1ตัว จบเลยมา บึมบึมมา บึมบึมเอา โอเคมันอะไรกันเนี่ย โอ้โหสีนี้ <laughs> ไม่ เศร้าเศร้า เฮ้ย ผ่านไปแล้วครับ กับ 3,000 ทองยัง ได้มาแค่ตัวเดียวครับ ได้โชทามา1ตัว โอ้ แล้วพลุอลังการหลอกเราได้ โอ้เจ็บใจจริงๆ เศร้าอ่ะทุกคน โอ้ มันมาขนาดนี้แล้วอ่ะ ต่อครับผม 5,000 ทอง5,000 ทองบวกครับ แต่ก็ได้ตัวแบ็กมาครับนี่ฮะได้แบ็กมาคุ้มอยู่นะทุกคน ค่าพลัง100ครับ แล้วก็เป็น DMF ครับ เด็กหงครับ Liverpool นะ เสียดายอ่ะทุกคน เมื่อกี้ผมนึกว่าจบไปแล้วอ่ะ มันกลายเป็นตัวนี้ได้ไงทุกคน น่าจะมา Salah นะผมว่าเนี่ยพลุแตกขนาดนั้นอ่ะ โอ้ยงงจริงเลย งงในงง อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว อ้าวสุ่มได้ booster shutdown ด้วยโอเคโอเค ค่าพลัง102นะทุกคน นะเรียนกราเวนเบิร์ชนะ ค่าพลังก็โอเคอยู่ครับทุกคน เดี๋ยวต้องไปลองเล่นดูครับว่าจะเป็นยังไงนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสุ่ม Mohamed Salah นะครับผลประกอบการก็คือ Salah ไม่มาครับทุกคนก็ผ่านไปนะครับผมงบ 5,000 ทองบวกครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมที่รับชมคลิปจนจบด้วยนะครับผมก็ ขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับคอมเมนต์กันหน่อยนะครับว่าเพื่อนๆสุ่มได้ตัวไหนกันบ้างนะครับ หรือว่าสุ่มทีเดียวแตกนะครับใครเป็นคนโชคดีนะครับผมที่ผมหมั่นไส้ <laughs> ก็ คอมเมนต์กันได้นะครับผมแล้วก็เช่นเคยนะครับผมร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตของช่องนะครับด้วยมือคุณเอง1ไลค์1แชร์1การติดตามจากเพื่อนๆด้วยนะครับผมขอให้สนุกกับการเล่น eFootball 2025 นะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับกับคลิปใหม่ที่ผมจะลงด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับผม ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบายสวัสดีครับ